เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
สวนเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้ มินนี่จะพามาหาความรู้จากกระปุกยาดมเล็กๆที่หลายๆคนพกกันติดตัวนะคะสมุนไพรอะไรบ้างที่ให้สรรพคุณแล้วก็กลิ่นหอมรวมไปถึงใครอยากทำยาดมสูตรของตัวเองต้องดูสวนเด็ดวันนี้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่อุทยานสิรีรุกขชาติตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาจังหวัดนครปฐมค่ะ
ตอนนี้นะคะมินอยู่ที่ลานนานาสมุนไพรนะคะ แล้วก็อยู่กับคุณฟิลด้วยเจ้าหน้าที่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมิน
นี่ที่เห็นลายล้อมรอบตัวเราเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ว่าเป็นไม้ประดับสวยงามอย่างเดียวนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือสมุนไพรเลยสมชื่อกับลานนานาสมุนไพร
ใช่ค่ะเราเป็นสวนสมุนไพรตามชื่อเลยและเราก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของสมุนไพรการแพทย์แผนไทย
ค่ะ ค่ะ วันนี้เหมาะมากนะคะเพราะว่าโจทย์ของมินวันนี้นะคะก็คือยาดมสมุนไพรค่ะไอเทมแห่งยุคเลยนะคะหลายคนต้องมีรุ่นไหนก็ใช้วัยไหนก็ดมค่ะคุณฟิล
อืม จริงค่ะ
วันนี้นะคะจะมาขอความรู้หน่อยค่ะว่าคนไทยเราเริ่มทำยาดมนี่จากอะไรคะคุณฟิล
ถ้าเอาง่ายๆเลยนะคะของใกล้ตัว
อืม
อย่างเช่นต้นไม้ที่เราปลูกที่บ้านพืชผักสวนครัวที่เรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นหอมหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นพวกเครื่องเทศก็ได้เดี๋ยวพาดูดีไหมคะคุณเมนวันนี้นะคะโอเคเคยเห็นไหมคะต้นนี้ลักษณะใบของเขาจะคล้ายๆกับหูของเสือนะคะตามชื่อเลยเนียมหูเสือ
ค่ะ ดีค่ะ ใบเขาจะมีแบบขนๆนี่คือเต็มเลยนะคะใบหนาเลย
ฉีกใบมันจะได้กลิ่นชัดถ้าไม่ชัดก็ขยี้
อืมหอมฉุนฉุนหลับตาดมนึกถึงพิซซ่า
อ่าเอ้ยคุณมินเก่งมากคล้ายๆกับอะไรคะ
คล้ายๆออริกาโน่คุณผู้ชม
อ่า
อันนี้คืออยู่ในตำรับยาดมเหมือนกัน
คือถ้าเกิดว่าเราเอามาประยุกต์ใช้เนี่ยได้เพราะว่ามันก็ขึ้นง่าย
นี่นะคะต้นแรกเนียมหูเสือ
เดี๋ยวเรามาดูต้นต่อไปกันนะคะคุณมินต้นนี้ชื่อว่าตะไคร้ต้น
ค่ะ เคยได้ยินแต่ต้นตะไคร้
ตะไคร้เฉยๆอ่า
แล้วก็ไม่มีอะไรเหมือนตะไคร้เลยสักอย่างเดียวค่ะ
เป็นไงคะ
ตะไคร้แบบตะโกนเหมือนตะไคร้ที่มีการแบบแต่งกลิ่นให้มัน
มีความมะกรูดมะนาว
มีความหอมอะไรใช่ใช่เหมือนมันจะแบบไม่ใช่ตะไคร้อย่างเดียวอืม
ตะไคร้เนี่ยเราจะใช้เง่าของเขาในการช่วยเรื่องของการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเพราะฉะนั้นมันก็จะใกล้เคียงกันมีต้นเดียวเลย
อ่า ค่ะ นะคะ มีต้นเดียว
ทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบไร่
ทำไมอะคะ
หายากหายากค่ะส่วนใหญ่ต้นนี้มันจะโตในพื้นที่สูงค่ะบนภูเขาบนดอย
อ๋อ
เขาก็จะมีการเอาไปประกอบอาหารแทนตะไคร้ได้
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะคะถ้าเกิดว่าบ้านใครอยู่แบบว่าพื้นที่สูงอยู่บนดอยถ้ามีต้นนี้นี่ติดต่อกลับมาหาเจ้าหน้าที่ที่นี่ได้นะคะเป็นที่ต้องการมากนะคะ
หาอยู่นะคะ
อีกต้นที่อยากจะรณรงค์ให้หลายๆคนปลูกแทนต้นตีนเป็ดคือต้น
การบูนค่ะ
การบูน
เป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่เราเอาไว้ใช้เป็นส่วนประกอบในยาดมสมุนไพรค่ะคุณมินผลึกอ่ะมันจะอยู่มากบริเวณเปลือกต้น แต่ปัจจุบันเป็นสังเคราะห์หมดแล้ว แต่เลียนกลิ่นให้มันใกล้เคียงกับตัวการบูนค่ะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวให้คุณมินลองเป็นส่วนของใบดีไหมคะ ลองดมดู
ได้ค่ะ
ว่ากลิ่นมันหอมไหมเนาะ
ใบเขาจะมันๆหน่อยแล้วก็ปลายใบจะแหลมๆอุ้ย
โอเคนะคะ
โอเค
อ่า
กลิ่นออกเลยค่ะมันหอมแบบหอมสดสดชื่นนะคะคือมันไม่ได้หอมถึงขนาดแบบโอ้เหมือนการบูนที่เราเคยได้กลิ่นขนาดนั้นมันมีกลิ่นหอมที่แตกต่างจากการบูนด้วยแต่มันเป็นกลิ่นหอมที่ดมแล้วรู้สึกแบบโอ้สดชื่นพูดถึงมาที่นี่นี่คือคุณผู้ชมที่มาเนี่ยสามารถมาทำกิจกรรมแบบมินก็ได้นะคะ
ใช่ ขนาดนั้น สดชื่น ใช่
น้องก็จะมีเจ้าหน้าที่แบบคุณฟิลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่คนอื่นๆเนี่ยคอยผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาให้ข้อมูล
ใช่ใช่มาเที่ยวชมสวนเล่นก็ได้เดินเล่นออกกำลังกายปั่นจักรยานก็ได้ใช่
อ่า ได้เลยพื้นที่ร่มรื่นมากนะคะ
เคยได้ยินแน่นอนอบเชยหรือว่าซินนามอน เราจะใช้เป็นเปลือกต้นค่ะคุณมิน เปลือกชั้นในที่เป็นสีออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะ
อ่า
ลองฉีกอาจจะกลิ่นชัดขึ้นค่ะ
โอ้โหชัดเลย
<laughs>
ฮัลโหลเลยนี่คือยังไม่ทันขึ้นเป็นกระปุกยาดมเลยนะคะเนี่ยแค่แบบเดินไปดมๆแต่ละอันมันมีกลิ่นที่แบบหอมมากและอย่างอบเชยนี่คือเขามีสรรพคุณอะไรบ้างคะนอกจากให้กลิ่น
ถ้าใช้เป็นยาค่ะคุณมิน มันจะมีรสที่เรียกว่ารสเผ็ดร้อน เอาไปทำเป็นพวกยาธาตุได้
อืม
ขับลม แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ แต่มันมีประโยชน์มากกว่าการเป็นยา
ค่ะ
ก็คือเอาไปทำพวกอาหารเบเกอรี่ได้ ด้วยกลิ่นที่หอมหวานของเขา ต้นด้านในตรงนี้ชื่อว่ากันนิกาค่ะ
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่า Night Jasmine เพราะว่าเขาจะดอกบานตอนกลางคืน
อ่า
และเขาจะร่วงตอนเช้า
นี่ให้ดูลักษณะดอกเขานะคะกลีบเป็นสีขาวแบบนี้ส่วนก้านดอกนี่คือเป็นสีส้ม
สีส้ม
โอ้โห
เป็นไงคะ
มันหอมแบบไทยไทยต้องพูดแบบนี้เลยมันเป็นกลิ่นที่แบบดอกไม้โบราณโบราณไทยๆทูกๆ
อืม <laughs> ใช่ ก็อย่างส่วนของดอกเนี่ยจริงๆก็ใช้ไปเข้าตำรับยาได้ หมายถึงผสมกับพวกสมุนไพรตัวอื่น ในการช่วยเรื่องแก้ลมวิงเวียนค่ะ
ค่ะ
อ่าแต่นอกจากนั้นนะคะ เขายังใช้ประโยชน์จากตรงก้านก้านดอกของเขาค่ะ คุณมิ้นเราสามารถลองขยี้ขยี้ก้านเป็นสีส้ม
ค่ะ หุย
แต่ว่ามันจะให้สีเหลือง
อ๋อสีออกมาเลย
อ่า ใช้พวกย้อมผ้าหรือว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกว่าใช้ย้อมสีจีวรพระด้วยค่ะ
นี่ โอ้โหใช้ประโยชน์ได้ทั้งกลิ่นแล้วก็สีแล้วก็มีสรรพคุณทางยาด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือกันนิกานะคะ
ใช่กันนี้
ที่อุทยานสิรีรุกขชาตินะคะได้รวบรวมสมุนไพรตำรายาไว้กว่า หนึ่งพัน ชนิดค่ะที่มินนี่พาคุณผู้ชมมาดูวันนี้นะคะเป็นแค่ส่วนเล็กๆเท่านั้นเจาะจงเลือกเฉพาะที่ให้กลิ่นหอมเป็นสุคนธบำบัดค่ะและที่นี่นะคะก็ยังมีต้นสมุนไพรไว้จำหน่ายด้วยค่ะได้รู้จักสมุนไพรที่ให้กลิ่นหอมกันไปแล้วนะคะต่อไปนะคะเราจะไปปรุงกลิ่นยาดมด้วยตัวเองกันจากสมุนไพรแห้งที่ต้องผ่านขั้นตอนการตากอบจนแห้งสนิทเพื่อรักษาคุณภาพความสะอาดไม่ให้เกิดเชื้อราหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพค่ะ
ซึ่งสมุนไพรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่นิยมใช้กันในการทำยาดมที่มีแบบวางขายจำหน่ายกันทั่วไป
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ก็จะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะจะเป็นสมุนไพรแห้งทั้งหมดเจ็ดชนิดค่ะอ่ามันก็จะมีมะกรูดนะคะตัวแรกถ้าไม่มีก็ใช้พืชตระกูลส้ม
อืม
อย่างอื่นได้ กระวานนะคะเราจะใช้ส่วนของผลมันเนาะต่อมาคือดอกจันค่ะดอกจันอันนี้นะคะถึงจะชื่อว่าดอกแต่จริงๆส่วนนี้เป็นส่วนของเยื่อหุ้มเมล็ดค่ะ
ที่เป็นสีแดง
ใช่ถ้าผลสดส่วนนี้จะแดงเลย
เนาะ เขาคือจันเทศ
ใช่
ต่อมานี่เลยคือการพลู
การพูนะคะส่วนนี้คือดอกค่ะแต่เป็นดอกที่ตูมอยู่เนาะ
นี่หลายคนใช้เคี้ยวนะคะ
อ่า ใช่ถูกต้องเลยค่ะมันจะเคี้ยวแล้วรู้สึกชาค่ะเขาก็เลยบอกว่ามันช่วยแก้ปวดฟันได้เนาะ
ค่ะ ต่อมาอันนี้คุ้นเคยค่ะเมื่อกี้เราก็เห็นต้นเขาด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อบเชยค่ะ
ตัวถัดมาชื่อว่าสมุนละแวงค่ะ
ค่ะ
อ่าช่วยในเรื่องของแก้ลมวิงเวียนกลิ่นอ่อนๆละมุน
อุ้ย อันนี้ชอบเลย กลิ่นหอมแบบไม้หอมอะค่ะกลิ่นนวลนวลหน่อย
นวล ตัวสุดท้ายค่ะคล้ายๆกันสมุนกับสมุนละแวงชื่อว่าชะลูด แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเราจะเรียกรวมกันว่าธาตุวัตถุ
อ่าค่ะ
มีสามอย่างค่ะ พิมเสนเมนทอลแล้วก็การบูรเราจะต้องทำสามอย่างนี้นะคะให้กลายเป็นน้ำใสๆแบบนี้เรียกว่าพิมเสนน้ำถ้าเราใส่เฉพาะเบสที่เป็นสมุนไพรแห้งเนี่ยมันจะยังไม่มีความเย็นสดชื่นใช่ค่ะ
โอเคมาเริ่มกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะใช้ตัวสมุนไพรที่อยู่ในขวดฝาสีเงินให้คุณมินนี่เนี่ยตัก เลือกเนาะให้ได้สิบช้อนอะไรก็ได้
ค่ะ ต้องใส่ทุกอันไหมคะ
โอ้ยอันนี้แล้วแต่เลยค่ะใช่ไม่ทุกอันก็ได้แล้วแต่เราชอบ
ไม่ทุกอันก็ได้ โอเค ชะลูดนี่หอมแบบนวลนวล อันนี้เป็นอบเชย มะกรูดอันนี้สดชื่น ดอกจัน สิบช้อนรวมๆกัน
อ่า
แล้วแต่ความชอบเลยนะคะคุณผู้ชมใส่ไปแล้วก็ลองดมเช็คกลิ่นได้เรื่อยๆค่ะ
เราใส่สมุนไพรแห้งแล้วเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเนาะก็คือพิมเสนน้ำ
จริงคุณฟิล
มันต้องแบบนี้
มันต้องใส่ คือเมื่อกี้มันหอมนะคะแต่มันเป็นหอมแบบสมุนไพรอ่ะอย่างเดียว
<laughs> ทำแล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งมันยังไม่มีความหอมเย็นสดชื่นหรือความแบบกระแทก แล้วมันทำให้ชูกลิ่นของสมุนไพรมากยิ่งขึ้นด้วย เรามีข้อควรระวังไหมคะคุณฟิลในการใช้ยาดมหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
มันไม่ควรที่จะใกล้จมูกจนเกินไปค่ะ แล้วก็ถ้าเราสูดดมต่อเนื่องนานๆอ่ะ มันก็อาจจะเกิดการระคายเคืองทางเดินหายใจได้เนาะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ใช้เมื่อมีอาการค่ะ ไม่ได้ใช้ตลอดเวลา ดมแล้วถ้ากลิ่นเริ่มเปลี่ยนดูไม่น่าใช่แล้ว เราก็ควรจะเปลี่ยนอันใหม่ โอ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
้
ยาดมสูตรของมินเอง กิจกรรมที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสมาที่อุทยานเนี่ยก็คือสามารถทำกิจกรรมแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ
เนาะหรือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะ อยากจะได้เซตไป ดี ไอ วาย เองข้างๆของมินนี่คือมีแบบนี้เลย
ใช
ได้ส่มุนไพรเจ็ดชนิด ได้อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรครบเลย
พร้อมเลยใช่ค่ะ
เนาะ
ชุดหนึ่งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท
ราคาที่บอกยังไม่รวมส่งนะคะ สามารถติดต่อมาได้นะ ซื้อกี่ชุดนี่บอกมาได้เลย ย้ำกันอีกทีนะคะ ว่าที่อุทยานสิรีรุกขชาติเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็แพทย์แผนไทยนะคะสำหรับทุกเพศทุกวัยเลยที่นี่เนี่ยเปิดให้เข้าชมทุกวัน
ก็เข้าชมได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะคะ ส่วนของสวนล่าสุดเลยนะคะ เรามีคลินิกแพทย์แผนไทยประยุกต์ค่ะ ตรวจโดยแพทย์แผนไทยประยุกต์ แล้วก็มีการนวดด้วย
ค่ะ
ก็จะเห็นวิวแม่น้ำสวยงามค่ะ
เปิดทุกวันไหมคะ
อันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
อาจจะเปิดอยู่ที่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นค่ะ
โอ
อ่า ยกเว้นวันศุกร์ที่จะถึง
้
สองทุ่ม
วันนี้ขอบคุณคุณฟิลมากนะคะ
ใช่เลย ยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เลยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีโอกาสมานะคะ มหาวิทยาลัยมหิดลศาลายาใกล้กรุงเทพมาก
ใช่
มาทำยาดมด้วยหอมมากจริง
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร